คือความแตกต่างของตัวดำคือตัวดำไม่มียูเรียเหมือนกัน แต่ที่มันดีขึ้นมาคือ ในพลังงานของเขามันลดลง จากตัวเดิมนั้นแค่ 3% เท่านั้น 3% นะครับคือเราลดในเรื่องของลำอัดเม็ดลง แล้วก็ตัวไขมันลงนะครับ ซึ่งถามว่าเห็นผลเหมือนกันไหม สวัสดีครับ ผมปุ๊กนะครับ ช่องอาหารวัว CK สามีพาทัวร์นะครับก็วันนี้นะครับเราอยากจะพา ทุกท่านเข้ามาดูตัวอาหารวัว CK นะครับที่เราจะแนะนำว่าใน CK บริของเราเนี่ยมีสูตรไหนมั่ง แต่ละสูตรใช้กับวัวอะไรนะครับ ซึ่งเพศเมียเพศผู้มัน แยกกันอย่างชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมตัวอาหารของเรานะครับ ว่ามีตัวไหนนะครับตามมาเลยครับผม ครับผม ในอาหารวัว CK เนี่ย ของเราจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่เกือบ 4 สูตรนะครับผมซึ่งจะมีโปรตีน 14 16 แล้วก็ 20 นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูตัวโปรตีน 14 ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ขายดีมากในกลุ่มวัวขุนที่ เราส่ง กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ขุนเป็นรอบในการ ส่งให้กับ เวียดนามนะครับ ก็คือตัวนี้ CK14 ตัวนี้มันจะเป็นตัวธรรมดานะครับ ซึ่งเป็นด้ายสีขาวนะครับ คือ CK14 ของเรามันจะมี2สูตร อีกสูตรหนึ่งจะเป็นด้ายสีส้มนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ ใช้ในกลุ่มวัวขุนเหมือนกัน แต่ว่ามีพลังงานที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ ราคาค่อนข้างที่จะกระโดดขึ้นไปกว่าตัวนี้หน่อยนะครับ แต่ตัวนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนะฮะ ในตัวนี้เนี่ยมันจะดีมากในการที่เราต้องการขุนเอาเนื้อนะครับ ซึ่งตัวนี้รับประกันได้ว่าไม่มีสารเร่งเนื้อแดง ไม่มีอะไรทั้งนั้น มีแร่ธาตุในเรื่องที่ช่วยให้สร้างกล้ามเนื้อได้ดีนะครับ แล้วก็ทีนี้เรามาดูตัวต่อไปนะครับ ก็คือโปรตีน 16 นะครับ นี่โปรตีน 16 นะครับ ตัวนี้เลย CK16 ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีที่สุดในของอาหารวัวยี่ห้อ CK เลย ก็คือตัวนี้มันสามารถกินได้ทุกเพศนะครับ ซึ่งมันไม่มียูเรียเนี่ย เราการันตีเลยคือว่าไม่มียูเรียนะครับผม แล้วก็อาหารวัวตัวนี้เนี่ย แร่ธาตุที่เราเติมลงไปเนี่ยจะเน้นไปในทางเรื่องด้านระบบสืบพันธุ์เลย ก็คือทำไมลูกค้าทุกคนที่ได้ใช้ไปเนี่ย แล้วเขาบอกว่าเรื่องสีผิวความ ขนเงางามของมันจะขึ้น แล้วก็ในเรื่องการกลับสัตว์นี่มันจะเป็นชัดเจนมากนะครับว่าอาหารเราเนี่ยไม่มีการลดต้นทุนในการของการในเรื่องของการถอดเรื่องแร่ธาตุหรือวิตามินออกนะครับ ก็คือเต็มโดสนะครับ ตัวนี้ ตกสรุปแล้วคือกินได้ทั้งวัวเล็กที่เริ่มกินอาหารเป็น วัวเพศเมียก็คือตั้งแต่6 เดือนจนถึงก่อนผสมไปเลยแล้วก็วัวอุ้มท้อง พ่อพันธุ์ที่น้ำเชื้อที่ฟาร์มก็กินตัวนี้นะครับผม คือให้กินตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวกลางที่โปรตีนพอเพียงสำหรับวัวทุกสายพันธุ์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้โปรตีนสูงครับก็เดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นตัวที่ดีที่สุดของ CK นะครับโอเคตามมาต่อไปจะเป็น CK20 นะครับซึ่งเป็นโปรตีน 20% นี่ครับ ตัวนี้ CK20 เป็นตัวที่ดีที่สุดในอาหารวัว CK นะครับ ตัวนี้นะฮะก็ จะเป็นในถ้าผมแนะนำลูกค้าเลยคือควรใช้ในวัวเล็กที่เริ่มกินอาหารเลยเพราะว่าในวัวเล็กเนี่ยเขาต้องการโปรตีนสูง แล้วก็ แล้วก็ในการเลี้ยงลูกที่เลี้ยงเน้นให้นมตัวนี้จะให้น้ำนมดีมากและก็กลับสัตว์เร็วมากนะครับก็คือ การันตีได้ว่าประมาณ40วันหลังจากการคลอด 40-45 วันไป60 วันเนี่ยมีการกลับสัตว์แน่นอนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีพลังงานที่สูงโปรตีนที่สูงนะครับโปรตีนที่สูงแล้วก็ไม่มียูเรีย ตัวนี้เนี่ยทาง CK เนี่ยจะมี2เกรดนะครับอีกเกรดหนึ่งจะเป็นตัว black นะครับตัวดำเดี๋ยวจะพามาดูตัวดำ ตัวดำผมจะไม่ขอยกลงนะครับเดี๋ยวให้ มาดูกันชัดๆเลยนี่ คือความแตกต่างของตัวดำคือตัวดำไม่มียูเรียเหมือนกัน แต่ที่มันมีขึ้นมาคือ ในพลังงานของเขามันลดลง จากตัวเดิมนั้นแค่ 3% เท่านั้น 3% นะครับคือเราลดในเรื่องของลำอัดเม็ดลงแล้วก็ตัวไขมันลงนะครับซึ่งถามว่าเห็นผลเหมือนกันไหม ในระยะยาวเนี่ยผมว่ามันไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่า บางคนเนี่ยเขาต้องการความเติมเต็มในเรื่องของ ผิวพรรณในเรื่องของไขมันเขาก็จะใช้ตัวท็อปนะครับโอเคนะครับ อันนี้หลานสาวผมเองครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวทีเด็ดอีกตัวที่ เดี๋ยวคุณอาอันนี้อยู่เพิ่งกวนนะคะเดี๋ยวอัดวิดีโออยู่ มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว CK14 นะครับผม เป็นตัวที่ดีที่สุดที่ผมใช้ในวัวประกวดที่ฟาร์มนะครับแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นอาหารวัวขุนนั่นแหละครับแต่ว่า คืออาหารวัวขุนของเราจะมียูเรียนะครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ แต่ว่าเนี่ย ตัว CK14 ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวที่ดีกว่าตัวที่แนะนำมานะครับมันจะมีด้ายสีส้มนะฮะ เนี่ย คือตัวนี้เนี่ย มันมียูเรียอยู่ 1.5% แค่นั้น ไม่ได้สูงเกินมาตรฐานนะครับซึ่งตัวนี้เป็นอาหารที่มีพลังงานที่สูงมาก สามารถใช้ได้เลยกับวัว6 เดือนขึ้นไป ทั้งไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะครับ ก็คือเราคือบางทีเนี่ย ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาต้องการในเรื่องของกล้ามเนื้อเป็นหลักนะครับ ในเรื่องของการทำความอ้วนทำน้ำหนักเนี่ย เราก็จะแนะนำว่า ในโปรตีน 20 เนี่ย มันเป็นโปรตีนที่สูงก็จริง แต่มันจะสูงไปในทางโปรตีนนะฮะซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับพลังงานเลย พลังงานนี่ก็หมายถึงในเรื่องของ ส่วนประกอบของมันเส้นข้าวโพดนะครับ แล้วก็ลำ ซึ่งตัวนี้มีครบหมดเลย คือถ้าพลังงานสูงเนี่ยการแสดงออกของมัดกล้ามเนื้อเนี่ย มันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับวัว แต่สมมุติว่าในการแนะนำจริง ๆของผมนะครับ ถ้าในกลุ่มที่เราเลี้ยงเพื่อให้มันอ้วนให้มัน มีกล้ามเนื้อที่เด่นชัดเนี่ย แล้วแต่เรามองว่าบางคนมองว่า อะไรนะ กลัวในเรื่องที่ว่าวัวมันจะอ้วนเกินไปแล้วระบบสืบพันธุ์ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิคนี้ชนิดหนึ่งก็คือ เราใช้ตัวเนี้ยขุนจนถึงอายุ 15 เดือนนะครับ ให้เขาเต็มให้เต็มที่แล้วก็อ้วนเต็มที่เลย ทีนี้พอเขาถึงอายุช่วง 15 เดือนตอนนั้นน่ะเขาจะเริ่มมีในเรื่องของฮอร์โมนในเรื่องกระตุ้นระบบสืบพันธุ์ที่มีการสร้างฟอลลิเคิลในร่างกายแล้วเนี่ยคือรังไข่นะครับ ก็คือเราเนี่ย เราจะเลิกใช้ตัวนี้เลย และก็ให้กินอาหารตัว CK16 ตัวธรรมดาก็พอ นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในร่างกายเขาเนี่ยเราจะมองว่าเป็นวัวอ้วนแล้ว แต่ว่าจริง ๆ แล้ว ถ้าเราหยุดยุติการใช้ตัวนี้ปั๊บแล้วไปใช้ตัว CK16 เนี่ยมันก็จะเป็นการลดพลังงานลงมา เพื่อให้เขาได้ออก เพื่อให้เขาได้ไม่มีไขมันในการที่จะไป เขาเรียกอะไร เหมือนคนอ้วนนะครับ ถ้าอ้วนมันก็ระบบสืบพันธุ์อาจจะไม่ดีเนาะแต่ทีนี้พอเราถึงจุดจุดหนึ่งที่เราพักปั๊บเราก็ให้อาหารเป็นเวลาในตามเกณฑ์ของแม่พันธุ์คือวันละ1-2 กิโลก็พอนะครับ ก็ไม่ผสมติดง่ายเหมือนเดิม ไม่มีผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์ถ้าเป็นตัวนี้ มันจะหนักไปในแร่ธาตุของการเป็นวัวขุน ไม่ใช่ในการของเป็นระบบสืบพันธุ์นะครับ แต่ว่าถามว่าถ้าเรากินไปเรื่อยๆ กินไปตลอดเลยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ วันละ1-2 กิโลไม่มีปัญหาอะไรไม่มีผลส่งต่อระบบสืบพันธุ์นะครับ เพราะผมเชื่อว่าในแต่ละฟาร์มมีแร่ธาตุก้อนหรือเป็นแร่ผงที่ เขาเรียกอะไร ที่ยังมีในเรื่องของการบำรุงระบบสืบพันธุ์อยู่ครับ ก็มีแค่นี้ครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ดีจริงๆนะครับ ต้องได้ลองนะครับอันนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ CK ตัวต่อไปจะเป็นในกลุ่มแร่ธาตุนะครับผม นี่ ขอตัวเปิดนี้เลย เดี๋ยวผมเดิมอยู่พอดีเสร็จแดดมันส่องนะครับ ตัวนี้ จะเป็น CK Fos Mix นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นแร่ธาตุอาหารเสริม ที่เราใช้ผสมอาหาร คือหนึ่งมันช่วยเร่งในการกลับสัตว์เร็วความสมบูรณ์พันธุ์ สองมันช่วยระเบิดโครงสร้างได้นะครับก็คือตัวนี้เนี่ย ให้มาดูใกล้ๆนะครับในส่วนประกอบของ1กิโลกรัมเนี่ย มันมีวิตามินและแร่ธาตุนี่เยอะมากนะครับคือในบางของสินค้าเนี่ย ในการซื้อพวกผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ เราต้องดูส่วนผสมเป็นหลักก่อนนะครับว่า ก่อนจะตัดสินใจซื้อเราต้องดูส่วนผสมเป็นหลักก่อนว่ามีตัวไหนมั่งนะครับในส่วนของเราเนี่ย ที่เด่นๆเลยเราจะมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะครับซึ่งไอตัวแคลเซียมเนี่ย และฟอสฟอรัสเนี่ย ถามว่า มันมีในตัวยาของในกลุ่มโทโนฟอสฟานพวกคาโตซานนะครับซึ่งพวกนี้จะมีการป้องกันการเป็นหมันเรื่องระบบโครงสร้างและก็เรื่องระบบเมตาบอลิซึมในร่างกายของวัวนะครับและทีนี้วิตามิน A D 3E เนี่ยเราก็มีครบนะครับซึ่งมีในจำนวนที่เหมาะสมกับตัววัวเพียงวันละ1ช้อนโต๊ะผสมอาหารหรือผสมรำที่ลูกค้ามีอยู่แล้วได้นะครับคือตัวนี้การันตีนะครับว่าเป็นสินค้าเป็นการนำเข้าวิตามินจากประเทศเยอรมันนะครับโอเคครับ ก็ วันนี้ของเราก็มีเพียง เท่านี้นะครับที่อยากจะ present ก็คือเราเพียงต้องการให้ทุกคนได้เข้าใจตัวอาหารวัว CK นะครับว่าในแต่ละสูตรเนี่ย เราใช้ยังไง แล้วก็ ใช้ยังไงใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ในกลุ่มของแม่พันธุ์นี้เราไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะครับผมขอเกริ่นก่อนนะครับคือ จริงๆอย่างที่ฟาร์มผมเองเนี่ย 3A Ranch เนี่ยคือวันหนึ่งผมใช้เพียงแค่ แม่พันธุ์คือเช้าเย็นหนึ่งเช้าหนึ่งตักเย็น2ตักแค่นั้นนะครับเฮ้ยเย็น1ตักก็คือวันละ2ตักแค่นั้นนะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะก็คือ โดยที่ผมเลี้ยงวัวที่ฟาร์มเนี่ย ถ้าเป็นเลี้ยงเราฟาร์มผมเป็นฟาร์มแม่พันธุ์ต้นน้ำนะผมจะเลี้ยงไม่เกินต่อตัววันหนึ่งวันละ35 บาทแค่นั้น คือรวมทั้งอาหารรวมทั้งฟาง ค่าน้ำแล้วก็พนักงานรวมกัน35 บาทเนี่ย ผมว่าถือว่าผมเลี้ยงโอเคคือวัวไม่อ้วนจนวัวไม่อ้วน แบบว่าอ้วนบุนะครับจนเกินไปแต่ว่าเราเลี้ยงให้รักษาสภาพในความเป็นแม่พันธุ์เพื่อให้สมบูรณ์นะครับเพื่อในการเตรียมตัวในการทำท้องได้นะครับก็ประมาณนี้ครับในส่วนของกลุ่ม อาหารวัวคุณวัว CK14 เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพาไปชมกลุ่มวัวขุนวิสาหกิจชุมชน ที่ลูกค้าผมได้ซื้อไปนะครับแล้วก็ชอบมากในตัวนี้คือเห็นผลนะครับคือเคยใช้แบรนด์อื่นมาแล้วก็คือสุดท้ายมาจบที่ CK14 ตัวนี้นะครับ ก็ยังไงสุดท้ายก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ